จากมือที่แข็งกำไม่ค่อยได้ ตอนนี้กำแบบง่ายๆ แล้วมันจะค่อยๆผ่อนคลายแบได้เอง กินสมุนไพรของอาจารย์ รู้สึกมีแรงขึ้นค่ะ อันนี้กำมือนะคะ ยกแขนได้ถึงหูค่ะสิบ อันนี้ก็จะลองเดินแบบไม่ใช่ไม้ไม้ดูนะคะ คือเช้ามาเราไม่มีอาการเกร็งอะค่ะ เราก็จะเดินได้
เออ อยู่ ไม่อยู่อยู่ทางจันทร์เนี่ย เอออยู่ทางจันทร์นี่ยังพอไปนะแต่ถามว่า กว่าเออ เออจากบ้านฟังนะ เออเอาจากบ้านฟัง
เนี่ยไม่ถอยหลังไปดูดิ
เออ ไม่อยู่เลย